DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลาย หัวใจหลากสีแบบนี้กันนะคะ สีสันสดใสน่ารักมากเป็นรูปหัวใจไหมคะ เนอะและดูเป็นรูปหัวใจนะคะ ไม่ยากค่ะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งคือรางเครื่องมือ วันนี้เราจะใช้แค่สองเส้นนี้เท่านั้นนะคะ ให้เลือกเส้นที่มีลักษณะเป็นเดือยแบบนี้นะคะมาใช้ แล้วก็เราจะทำแค่สองพินนี้เท่านั้น สังเกตสัญลักษณ์ลูกศรลงนะคะ แล้วก็เป็นอยู่ความแบบนี้ โอเค สองคือ utility hook ค่ะ สามคือ silicone band วันนี้จะขอใช้เป็นรุ่น Limited Edition Donut Shape ในชุด Donut Collection Series สอง นะคะ วันนี้เราจะใช้แปดสีนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็น Donut Shape สีม่วงองุ่น สีชมพู shocking pink สีเขียวอมฟ้าน้ำทะเล สีขาว สีดำ สีส้มสะท้อนแสง สีเหลืองกล้วย และสีฟ้า blue sky ค่ะ สำหรับมือใหม่อาจจะงงว่า donut shape เป็นยังไงนะคะ สังเกต เห็นไหมคะ ลักษณะเส้นจะเป็นเส้นกลม เหมือนห่วงยางนะคะ หรือเหมือนโดนัท เพราะฉะนั้นเวลาเราทำมันจะไม่บริด มันจะไม่พลิก ก็คือจะทำแล้วออกมาสวยนะคะ อย่าลืมเลือกซื้อซิลิโคนแบนที่ผ่านการตรวจตามมาตรฐาน และตามข้อกำหนดของมอกนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงนะคะ สุดท้ายคือ Limited Clip ค่ะ โอเค เริ่มนะคะ เริ่มตำแหน่งที่หนึ่งอ๋อ เราจะไม่ได้ใช้สีขาวนะคะ เราจะใช้สีดำแล้วก็อีกหกสีนะคะ สีดำเป็นเลขแปดค่ะ ซ้ายไปขวา หลังจากนั้นก็ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้จะใช้สีฟ้าทำเป็นเลขแปดนะคะ แล้วก็สวมลงไปที่พินด้านขวา แล้วก็ใช้สีดำอันนี้คนละอันค่ะ แล้วก็ใช้สีดำอีกเส้นหนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มควักนะคะ เราจะควักที่เส้น เราจะควักแบบนี้นะคะ เราจะเอาสี เอ่อ เอาฮุกสอดเข้าไปที่ใต้เส้นดำเส้นบนนะคะ เพื่อดึงสีฟ้าออกมา แล้วก็เกี่ยวเส้นล่างขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะ ด้านนี้เช่นกันนะคะ เราก็มาใส่สีฟ้าที่ด้านซ้ายด้วยนะคะ ทำเป็นเลขแปด แล้วก็สวมลงด้านซ้าย พอสวมเลขแปดปุ๊บเราจะต้องใส่สีดำเลยทันที แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ควักค่ะเหมือนกันค่ะเราจะไม่ได้ควักเราจะไม่ได้ใส่เข้าไปที่เส้นที่หนึ่งเลยแบบนี้ เราจะต้องใส่เข้าไปที่เส้นที่สอง ก็คือเส้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักสองเส้นล่างสุด ไม่ว่าข้างล่างจะมีกี่เส้นก็คือจะควักเส้นล่างสุดทั้งหมด ขึ้นมานะคะแบบนี้โอเค ต่อไปค่ะสีถัดไปค่ะ ขอเลือกเป็นสีม่วงนะคะเหมือนเดิมค่ะทำเป็นเลขแปด แล้วก็ครอบเข้าไปที่พินด้านขวาก่อนนะคะ ครอบเลขแปดแล้วก็จะต้องใส่สีดำทับทันทีระหว่างซ้ายกับขวา หลังจากนั้น ก็จะควักค่ะ เราจะไม่ได้ควักแบบนี้นะคะเราจะไม่ได้ควักที่เส้นที่หนึ่งแบบนี้เราจะต้องควักที่เส้นที่สอง นะคะใส่เข้าไปใต้เส้นที่หนึ่ง งัดเส้นที่สองออกมา แล้วก็ควักทั้งหมดทุกเส้นที่อยู่ด้านล่าง ขึ้นไปค่ะระวังหลุดนิดนึงค่ะแล้วก็เอานิ้วช่วยจับ โอเค แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายเช่นกันนะคะ ทำเป็นเลขแปด สวมทับที่พินด้านซ้าย เมื่อสวมเลขแปดแล้ว ใส่สีดำทันทีค่ะ พอใส่สีดำแล้วทีนี้ก็เหมือนเดิม สอดฮุกเข้าไปใต้เส้นที่หนึ่งเส้นบน เอาเส้นที่สองออกมา แล้วก็เกี่ยวทุกเส้นที่อยู่ใต้เส้นที่สอง ขึ้นไปด้านบน นะคะโอเค ระวังหลุดนิดนึง โอเคทำให้ดูอีกทีนึงนะคะเปลี่ยนสีค่ะเอาเป็นสีชมพูนะคะทำเป็นเลขแปด ครอบที่พินด้านขวาก่อน ครอบแล้วใส่สีดำทันทีค่ะ ใส่สีดำแล้วก็ ควักค่ะควักที่ใต้เส้นบน เอาเส้นที่สองออกมา และควักทุกเส้นที่อยู่ใต้เส้นที่สอง ขึ้นไปให้หมด นะคะโอเค ระวังหลุดนิดนึง โอเคย้ายมาอยู่บนนี้ดีกว่านะคะจะได้เห็นชัดๆทีนี้ด้านซ้ายทำเป็นเลขแปดค่ะ ใส่เข้าไปที่ด้านบน ใส่เลขแปดปุ๊บ ก็ใส่สีดำตามปั๊บนะคะหลังจากนั้นก็ควักค่ะ เหมือนเดิมนะคะควักที่ใต้เส้นบนนะคะ เราจะควักที่ใต้เส้นสีดำเพื่อเอาเส้นสีชมพูออกมานะคะ แล้วก็ควักทุกเส้นที่อยู่ล่างเส้นสีชมพู เอาเล็บช่วยนิ้วช่วยไว้นิดนึงขึ้นไปข้างบนให้หมดนะคะ โอเค ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีไปเรื่อยๆ ใส่เป็นเลขแปด เสร็จแล้วก็เอาสีดำวาง เสร็จแล้วก็เกี่ยวด้านใต้เส้นเลขแปดนะคะ เกี่ยวในเส้นเลขแปด เพื่อเอาเส้นล่างสุดทั้งหมดขึ้นมานะคะ สับซ้ายสับขวาไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ โอเค เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หมุน ทับลงมาสองเส้นแบบนี้แทนที่จะทำเป็นเลขแปดก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะโอเค ข้างนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็สวมทับลงไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายหน่อยนะคะโอเค เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้ว เราก็เก็บค่ะ จบก็คือเอาสีดำหนึ่งเส้น ทับลงไป แล้วก็เกี่ยวทุกเส้นขึ้นมาค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยาก เกี่ยวทุกเส้นที่อยู่ด้านล่าง อุ๊ปส์ ผิดเส้นค่ะ โอเค เกี่ยวทุกเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาให้หมดนะคะ โอเค แล้วก็ล็อกได้เลยเรียบร้อยค่ะ ลายหัวใจหลากสีค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากค่ะ พอเราอย่างที่บอกว่าพอเราใช้เป็นตัวโดนัทเชฟ มันเป็นเส้นกลม มันเลยไม่บิด ก็เลยยิ่งออกมาสวยเป็นพิเศษนะคะ สีสันก็สดใสนะคะ เรียบร้อยค่ะ สร้อยข้อมือลายหัวใจหลากสีค่ะ